ชีวิตในมหาวิทยาลัยในมหาวิทยาลัยพยาบาลที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง มิ้วและแตนเป็นเพื่อนสนิทกันมิ้วเป็นหญิงสาวที่สวยงาม มีร่างกายที่เพรียวและผิวพรรณที่สดใส เพื่อนๆในรุ่นต่างยกย่องเธอเป็นคนสวยประจำรุ่น เธอได้รับตำแหน่ง Midnight Single ประจำรุ่น ในขณะที่แตนมีผิวคล้ำและรูปร่างอวบอ้วน แต่เธอมีหัวใจที่อบอุ่นและเป็นเพื่อนที่ดี ชีวิตหลังเรียนจบหลังจบการศึกษามิวเลือกเส้นทางชีวิตที่ต่างจากแตนเธอรับงานพยาบาลในโรงพยาบาลชนบททำงานหนักบางวันต้องรับเวรต่อเนื่องทั้งเช้า บ่ายและดึกเธอเริ่มมีพฤติกรรมการกินที่ผิดพลาด ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆใส่ครีมเทียมหวานจัดหลายแก้วต่อวันส่งผลให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่แตนเลือกทำงานพยาบาลในกรุงเทพมหานคร เธอใส่ใจดูแลตัวเองทานอาหารครบ 5 หมู่ออกกำลังกายเป็นประจำ ผิวพรรณของเธอค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แตนดูมีสุขภาพดีสดใสและสวยงามขึ้นอย่างเห็นได้ชัด งานรุ่น วันหนึ่งมีการจัดงานรุ่นของพวกเขามิวและแตนต่างก็มาร่วมงานอ้ำเพื่อนร่วมรุ่นอีกคน ซึ่งปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนวิทยาลัยพยาบาล คิดเกมสนุกสนุกขึ้นมาเธอให้เพื่อนๆทุกคนส่งตัวแทน คนสวย เข้าประกวด โดยมีของรางวัลมากมายการประกวดเพื่อนๆต่างส่งตัวแทนเข้าประกวดแต่ละคนล้วนมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน บ้างก็สวยหวานบ้างก็เปรี้ยวซ่าบ้างก็ดูมีเสน่ห์ดึงดูดแต่แล้วอ้ำก็ประกาศกติกาเพิ่มเติม การประกวดครั้งนี้ไม่ได้ตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เราจะตัดสินจากการที่พวกเธอสามารถนำหลัก7อ มาดูแลตัวเองได้ดีแค่ไหน 7 อาจารย์สู่สุขภาพและความงามอ้ำอธิบายถึงหลัก 7 อาจารย์ดังนี้อาหาร เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ครบ 5 หมู่เน้นผักผลไม้ หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูงของหวานและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงออกกำลังกาย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเลือกประเภทและความหนักหน่วงที่เหมาะสมกับร่างกาย อนามัยส่วนบุคคล รักษาความสะอาดของร่างกาย อาบน้ำฟอกสบู่ล้างมือบ่อยๆอากาศ
สมศักดิ์บอกว่าปลูกทุเรียน 4 เดือนกว่าต้นใหญ่โตแล้ว
เลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีอากาศบริสุทธิ์ หลีกเลี่ยงมลพิษอุจจาระขับถ่ายให้เป็นประจำป้องกันท้องผูกอารมณ์ควบคุมอารมณ์ให้ดีพยายามคิดบวก หลีกเลี่ยงความเครียดอนามัยสิ่งแวดล้อม รักษาความสะอาดของบ้านเรือน สถานที่ทำงานและสิ่งแวดล้อมรอบตัว บทสรุปหลังจากเพื่อนๆตอบคำถามและแสดงหลักฐานการดูแลตัวเองตามหลัก 7 อ อย่างน่าประทับใจแตนกลายเป็นผู้ชนะการประกวดมิ้วรู้สึกดีใจกับเพื่อน แต่เธอก็รู้สึกละอายใจกับพฤติกรรมการกินที่ผิดพลาดของตัวเอง บทเรียนมิ้วตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง เธอเริ่มทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจผลลัพธ์ที่ได้คือมิ้วกลับมามีสุขภาพที่ดีขึ้นน้ำหนักตัวลดลงผิวพรรณสดใสและสวยงามขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ สวยสมวัย